<laughs> ท่านผู้ชมครับ <laughs> อันนี้เป็นข่าวที่แบบ เห็นแล้วก็แบบหัวจะปวด โอ้ <laughs> ผู้ว่าออกมาแถลงเมื่อวาน นะ ก็อุตส่าห์โอ้โหแถลงข่าวจัดงานใหญ่โตนะ นะ ตัวเลขนี่เยอะมาก โอ้โห เป็นสองร้อยโครงการ พอเอาไปเจาะดูจริงๆเนี่ย ปรากฏว่าสิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยนะครับ นะ เป็นผลงานที่แบบ ผลงานประถมอ่ะ เด็กงานเด็กประถมอ่ะ อืม แต่โปรโมทระดับมหาลัยอ่ะ นะครับ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าเก่ง พี อาร์ จริงๆ ทำเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ ทำผลงานเท่ามดโปรโมทอย่างช้างอ่ะ เนี่ยครับ เขานับหมดเลยอ่ะ นะ บิณฑบาตพระเขาก็นับอ่ะ ดูสิ เออ อะไรนะ ไปบรรยายนะ อะไรโครงการอะไรต่างๆ ไปปลูกต้นไม้ก็นับ เอ่อ ไป อะไรอ่ะ กินข้าวกับ พนักงานก็นับ ไปวิ่งก็นับ นับทุกอย่างอะนะครับ คือถ้านับอย่างเงี้ยนะ คือถ้านับอย่างเงี้ยคือแบบ จะเอาสักห้าพันผลงานก็ได้อย่างเงี้ย เอาให้มันตัวเลขมันเยอะๆนะ เออ เล็กๆทำใหญ่ๆไม่เนี่ย อืม ไอ้ผลงานแบบเนี้ยนะครับ ไม่ต้องเอาชัชชาติมาทำก็ได้ เอาแอดมินไปเป็นผู้ว่าก็ได้ ไอ้ตักบาตรเนี่ย ผลงานตักบาตรเนี่ย นะ เออ ผลงานแบบเล็กๆน้อยๆ ยกๆแยกๆ นะ เปิดไฟแดง <laughs> โอ้ย ซ่อมฟุตบาทอย่างเงี้ย นะครับ เขาก็เอามาเป็นผลงาน เออ แล้วมีการโอ้อวดอีกนะ บอก นี่แหละคือสิ่งที่คนกรุงเทพต้องการ ต้องการผลงานเล็กๆอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ผลงานใหญ่ๆ เออ สงสัยก็คนกรุงเทพก็คงชอบอย่างนี้แหละครับ นะ ผลงานตักบาตรเนี่ยนะฮะ โอ้ย แทนที่อัศวินอยู่ต่อนี่เขาทำต่อ โครงการโอ่งอ่าง โครงการอะไร บิ๊กโปรเจกต์นะ ให้เป็นที่ท่องเที่ยวให้เป็นอะไร อันนี้มาปรับปรุงฟุตบาท ปรับปรุงไฟแดง ไหนว่าแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีแต่ทำเรื่อง จิ๋วจิ๋วระดับอะตอมระดับ ถ้าเป็น มาเวลก็ระดับเนี่ยอะไรนะ อนุภาคจิ๋วอะไร นะครับมัลติไปเป็นแบบ อนุภาคจิ๋วจิ๋วอ่ะ โอ้ย นะครับนี่ถ้าอยู่สี่ปีนี่อ๋อเอาเต็มไปเลยสัก ห้าพัน โครงการ ห้า ห้าล้านผลงานไปเลยครับ นะถ้าทำแบบเนี้ย นะ โอ้โห โปรโมทซะใหญ่ซะโตนะครับมีการทำท่าอ้าแขนอีกต่างหาก โอ้ย แหมมีการภูมิใจอีกต่างหาก นะ เห็นชาวเน็ตเขาแชร์บอกไปปลูกต้นไม้แถมต้นไม้ตาย เออไอ้ดนตรีในสวนเขาก็นับด้วยนะที่ไปเต้นเต้นเต้นน่ะนะครับตอนนี้เลิกไปแล้วนี่ ใช่ไหม ไม่เห็นจะมีเห่อไม่เห็นจะมีแห่อะไรแล้ว เลิกเห่อแล้ว นะครับแหม เอ้ย นี่แหละนะครับผลของการเชื่อ ไอ โอ เลือกตั้งมากก็เป็นอย่างนี้แหละนะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ